ละครเกมเรื่อง ร้านน้ำปั่นร้าน พ่อค้าขี้โกง อืม ละครเกมเรื่อง รุ่นพี่ เป็นแฟนกันนะ ฉันอยากมีแฟนจังเลย ก็ไม่อยากมีแฟนจังฉันก็ อุ๊ยให้ขอบ นี่ เติร์ด พี่ตั้มพี่ขอเป็นฉันขอเป็นแฟนคุณหน่อยได้ไหมล่ะ ได้ไหมอ่ะฉันขอได้ ฉันขอได้ไหมล่ะเป็นแฟนกับคุณ โอ๊ยแฟนแบบนี้ฉันก็จะเอาได้ไงล่ะ ฉันมีแฟนไหนแล้วไม่แฟน
เล่นแล้วเอามาคืนนะ ห้ามทำหายนะ
ก็มีแฟนใหม่ฉันไม่อยากเอาแก ไอ้นี่มันมีแฟนที่รักไม่ ทำไมถึงชอบแต่คนเราไม่ชอบเราเลย โอ้ยที่รักค่ะที่รักค่ะ มีอะไรคะเนี่ย ที่รักไปกันเถอะ ไม่ต้องเรียกรุ่นน้องก็ได้นะ อีจอมกันอยู่แถวนี้ แหมชอบอีจอม แหมชอบอีจอม อืม ดูจากหน้าฉันก็รู้หรือเปล่าเนี่ย ที่รักคุณก็รู้แล้วนะครับ คุณก็รู้แล้วนะครับ คุณก็รู้แล้วนะครับว่า แฟนผมก็สวย อุ้ยขอบคุณค่ะที่รัก อุ้ยขอบคุณนะคะ แหม แหมชอบอีคนนี้ดีนักใช่ไหม รุ่นพี่ทำดีๆพี่จ๋า คุณเตอทำดีๆหน่อยสิ แหมสองคนนี้ต้องจับมือกันตลอด หืม อย่างดีนะใช่ไหม ถ้ายังขอเป็นแฟนกันอีกฉันจะต่อยกลับคืน นี่เธอ เธอค่ะได้ฉัน เอาค่าเสียหายฉันมาเลยนะคะ เอาค่านี้ฉันคืนมาเลยแล้วทำไมล่ะ แล้วทำไม คุณจะให้แฟนดีๆก็ได้ไหมฉันเลิกเป็นฉันไม่บอกคุณจะเลิกเป็นแฟนกับคนนี้ไง ฉันทำลายแฟนคุณแล้วนี่ นี่ไงอืม อืม นี่แน่นี่แน่ อุ้ยที่รักเป็นไรไหมครับที่รักที่รัก มันทำร้าย ที่รักฉันปกป้องคุณได้ฉันปกป้องคุณได้นะที่รัก เฮ้ย ดีขี้อิจฉาฉันไม่อยากแฟนกับคน ปล่อยอีนางนี่ไปซะ ไม่เป็นไรหรอกนะที่รัก ขอบคุณค่ะ ปล่อยว่าที่รักไป ก็ได้ อย่าให้รู้ว่าแฟนนี้เป็นมิจฉาชีพ ผมเลิกกับคนนั้นแล้วคนนั้นน่ะโกง ผมเคยเป็นแฟนกับแม่ค้าคนนั้นแล้วเขาขายของออนไลน์ใช่ปะครับ แม่หนูก็เคยเห็นนะคะ ว่าเขาขายของออนไลน์ หนูโดนโกงไปหลายทีพี่เลิกเป็นแฟนกับเขาเถอะมาเป็นแฟนกับหนูก็ได้นะ แม่ โอเค พาเลี้ยงเราเอาไหม เฮ้ย อี อีมะนาวนางแหล่ฉันเกลียดแกเฮ้ย เจ็บ คุณตำรวจค่ะ คุณตำรวจค่ะมีคนหายค่ะจับติดเข้าคุกไปเลยค่ะ แฟนหนูจะได้เข้าคุกนะ คุณตำรวจค่ะหนูเห็นว่าคนหาย ใครบอกคุณอืมใครอ่ะ อืม แล้วที่รักของคุณล่ะ ที่รักค่ะ คุณตำรวจค่ะสองคนนี้มันเอายา เขาแย่งแฟน เขาแย่งแฟนหนูค่ะ นี่แกแย่งแฟนฉันเพื่อนฉันลูกฉันเหรอ ไม่ได้เลย อุ้ยเปล่าอีนาง เปล่าเลยจ้า หวี เยนางนี่มาอีกแล้วเหรอเยลูกตำรวจนี่นา เฟิร์นหลบไป แม่มันไม่รักเฟิร์นอ่ะมัน ไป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 เฟิร์นเร็วๆ เฟิร์นแอบอยู่ตรงนี้แอบอยู่ตรงนี้ ใบหยกเปลี่ยนชุดแล้วเลยได้เลยค่ะคุณแม่ แม่เป็นตำรวจเองลูกใบหยก ใบหยกต้องเป็นเด็กดี คิดว่าใบหยกเขา ถือว่าเป็นตำรวจนะใบหยก แม่ค่ะชุดตำรวจของเรานะคะแม่ โอ้ยเดี๋ยวแม่หาให้ก็ได้ลูกลูกสาว มา อาวุธเตรียมพร้อมยัง ถ้าเป็นอาวุธล่ะ ดูสิ เราไปเอาของเล่นมาแล้วค่ะ ปะ ปะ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 ลูกปะ มันอยู่ตรงไหนร้านกาแฟค่ะคุณแม่ เฮ้ย เอิมใบหยกมันไปแล้ว เราว่า มาแล้วมาแล้ว แม่มัน เฮ้ยมาจับฉันให้ได้เลยนะจับให้ได้สิ จับฉันให้ได้เลยล่ะยายใบหยกแกจับฉันให้ได้เลยนะ ยายใบหยกแกจับฉันให้ได้ เฮ้ยเฮ้ยยายใบหยกมันตามมามันตามเรามา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตาม เร็วๆอุ้มเซใบหยกมันจะจับฉัน ก็ไปเร็วๆสิที่รักโหที่รักชอบช้า เฮ้ยขโมยของ ที่รักขออยู่ด้วยนะครับผมขออยู่ด้วยผมกลัวยายใบหยก ผมกลัวยายใบหยกนะครับ มอบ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  มอบเฮ้ยมอบเซ่เพื่อน อีเพื่อนนี่ไม่มอบกูเลย เฮ้ย อยู่ซุปเปอร์มาร์เก็ตโอ้ยบัก แม่มันอยู่ไหนเหรออยู่ซุปเปอร์นะ เฮ้ยตามฉันไม่ทันแน่ แหม ใบหยกมันเห็นเรา แม่ค้ามันมาแล้วใบหยกมา จับได้แล้ว จับได้แล้วแม่จับมันเลยจับมัน แค้นกับมัน มา แกติดคุกอย่าไปยกโอ้แม่ แม่ช่วยผมด้วย ไปเลยลูกไปเลยไม่ต้องรอแม่ ไม่ต้องไปรอหรอก รอด้วยผมไม่อยากติดคุก นั้นแม่ แม่ล็อกกุญแจไว้เลยลูกแม่ล็อกกุญแจ แกติดยาเสพติดแกไม่ต้องไปมีแฟนใหม่ ถ้าคุณยังทำแบบนี้อีก คุณแม่ดีไหมคะ